Plants vs Zombie Neighborhood Defense ทำยอดวิวให้กูได้มาก ดังนั้นต่อกันในด่านกลางคืนเลยดีกว่าไป มาเริ่มกันในด่านแรกของด่านกลางคืนนะครับ เริ่มมาเนี่ยเขาจะทำการให้ทานตะวันเรามา 2 ตัวนะ ก็มีประมาณนี้แหละครับผมครับที่รับชมคลิปนี้ ซึ่งตัวที่ผมเลือกในด่านนี้เนี่ยผมก็มี Puff Shroom Repeater Cherry Bomb Walnut Potato Mine Potato Sunflower นะฮะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมเล่นแค่ 2 ด่านเท่านั้นนะฮะ ซึ่งในตอนกลางคืนนะครับก็จะมีหลุมศพด้วยนะฮะ ซึ่งไอหลุมศพเนี่ยเราสามารถทำลายมันได้เนาะ และอย่าถามกูนะว่าทำไมถึงเอาแค่ 2 ด่าน กูจะบอกให้เอาบุญละกัน เมมกูจะเต็มเลยเวยเอ้ยถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็แค่ดูคลิปและกดไลค์และ Subscribe แค่นี้ก็พอแล้วนะครับผมครับ ซึ่งในด่านที่1เนี่ยสำหรับผมนะมันไม่ได้ยากเท่าด่านที่ 2 ต่อไปเลยนะฮะ และพระเอกของผมนะครับก็คือตัวของ Puff Shroom นะครับ ส่วนพระรองนะฮะก็คือ Potato มานะ ส่วนตัวประกอบก็คือ Repeater นะฮะ ไม่รู้ว่ามาทำไมเหมือนกันไม่ได้ใช้เนาะ ซึ่งไอ้ Puff Shroom เนี่ยมันสามารถหาได้เว้ยโอ้โหแบบโคตรปวดหัวนะฮะ ซึ่งถ้ามันหาไม่ได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ชิลมากๆเลยนะฮะ และ Puff Shroom เนี่ยก็มีราคาสูงซันตามที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วเนาะ ซึ่งด่านนี้ก็ไม่ได้มีอะไรหวาดเสียวมากเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันไม่มีไอ้3ตัวหน้าลังเอา Sun Shroom แล้วไปด่านต่อไปหวา ซึ่งในด่านนี้นะครับก็มีซอมบี้ที่น่ารังเกียจอยู่ทั้งหมด 3 ตัวเลยนะ อย่าให้กูรู้นะว่าบ้านในชีวิตจริงมึงอยู่ไหน ซึ่งในด่านนี้นะครับผมก็ได้เลือก Puff Shroom Sun Shroom Potato Mine Cherry Bomb Walnut และก็ Pea Shooter นะ ซึ่งได้ใช้ครบทุกตัวเลย ซึ่งในด่านนี้เป็นด่านแรกนะครับที่ผมเสียเครื่องตัดหญ้า แม่งเอ้ยบัดซบที่ซื้อ ซึ่งในช่วงสุดท้ายเนี่ย กูก็ผ่านมาได้ด้วย Cherry Bomb นะแม่งถ้าใครอยากผ่าน fan-made อันนี้เนี่ยไม่ต้องหยิบ Cherry Bomb ทุกตา แต่หลังจากระเบิดไปนะครับ เราก็ได้ตัวของ Scary Shroom มาเรียบร้อยกันในด่านที่ 18 เลยดีกว่า
หลังจากเราได้ Scary Shroom นะครับ เขาก็ทำการให้ Sun Shroom เรามา 5 ตัว อันนี้ด่านอีเวนต์นะคนดู ในด่านนี้เนี่ยเขาจะทำการเซตให้เราตัวมีประมาณนี้เลย เช็ดเคมึงดูดิเฮีย Scary Shroom 3 ตัว อย่าถามนะว่าทำไมเสียงกูดูเบาๆ ไอเช็ดเคมึงดูสิเที่ยงคืนห้องกูแม่งจะร้างอยู่แล้วไอ้เฮียดิสกูแม่งก็จะร้างอยู่แล้ว
แต่เอาจริงๆนะ ในดิสเนี่ยยังมีคนคุยกันอยู่เลย
ห้องกูนี่แหละร้าง ผมก็เลยรีบมาทำคลิปเนี่ย ซึ่งในวันศุกร์นี้เนี่ย ผมจะไม่มีโอกาสได้ทำคลิปนะฮะ และจะถามว่าเหตุผลคืออะไร มันมีเสียงรบกวนเยอะเว้ยนั้นคลิปนี้จะเบาเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับ เอาล่ะ วันนี้ข้าพเจ้าจะมาแนะนำไพร่พลคนสำคัญของข้าพเจ้า Scary Shroom Scary Shroom ยิงหลุมศพได้ เดี๋ยวอันนี้คนจะรู้อยู่แล้วหรือเปล่า
พูดถึงราคาก่อนเลยดีกว่า Scary Shroom นั้นมีราคาทั้งหมด 25 ซันซึ่งก็น่าจะปกติอยู่แล้ว เท่าที่ทุกคนรู้กันประมาณ 8,000 ล้านคน และ Scary Shroom ใน Neighborhood Defense เนี่ยก็จะแตกต่างจากของแท้เป็นอย่างมากเลยนะ
ซึ่งของแท้เนี่ยเวลามีซอมบี้เข้ามาใกล้ใช่ไหมตัวของเขาก็จะหลบ และซอมบี้ก็จะสามารถรับประทานเขาได้เว้ยในภาคนี้นั้นซอมบี้ไม่สามารถรับประทานตัวของ Scary Shroom ได้นะฮะ โอเค จบไปแล้วกับการรีวิวสั้นๆ เรามาพูดถึง gameplay กันหน่อยดีกว่า ซึ่งในด่านนี้เนี่ยเป็นด่านที่ผมเสียเครื่องตัดหญ้าได้คุ้มค่าที่สุดเลยนะฮะในด่านนี้เนี่ยมันจะมีความยากลำบากตรงที่ไอ้หลุมเปรตนี่มันจะขึ้นมาทำไมเยอะแยะ ส่วนที่เหลือนับว่าง่ายนะฮะถ้าไม่มีหลุม อย่าให้กูรู้นะว่าในชีวิตจริงมึงมีหน้าตาเป็นไงกูตามหักคอให้ตายรอบสองแน่ซึ่งในด่านนี้เนี่ยผมก็ได้เสียเครื่องตัดหญ้าจำนวน 3 เครื่องเลยนะฮะถามว่าเพราะอะไร อย่าให้รู้นะว่าหลุมในชีวิตจริงมึงอยู่ไหนและนี่แหละครับก็คือเหตุผลที่ผมเสียเครื่องตัดหญ้าเยอะ
เขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าคืออะไร
เฮ้ยแล้วทำไมมึงมานอนข้างๆกูเนี่ยกูนอนพากอยู่เนี่ย
เอาเราเป็นเพื่อนกันมานอนด้วยกันไม่ได้เหรอ
นอนได้แต่ว่ามันจะมีเรื่องแบบ ซึ่งในด่านนี้เนี่ยที่ยากมันจะมีอีกผลหนึ่งด้วยนะฮะไม่ได้มีแค่ผลนะเพราะมันจะมีซอมบี้บุกมาอยู่เลนหนึ่งเสร็จมันทำให้ Scary Shroom ในเลนข้างๆกลัวนะฮะซึ่งมันไม่ยิงนะฮะไอ้เหี้ยกาก ตบซอมบี้ตัวสุดท้ายแล้วรับ Grave Buster ไปเลยดีกว่า ซึ่งมาในด่านนี้บอกเลยว่า easy ง่ายมากๆนะง่ายจัดๆเลยพูดตามตรง ง่ายมากๆง่ายกว่าไอ้ด่านเปรตเมื่อกี้อีกไอ้เวรซึ่งในด่านนี้นะครับผมใช้เซตเป็นตามนี้เลย Potato Mine Walnut Puff Shroom Grape Buster Sun Shroom แล้วก็ Scary Shroom นะฮะไปเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่า แล้วก็ทุกคนฮะมีหลายอย่างที่ผมไม่ได้บอกในคลิปนี้นะมีซอมบี้ประเภทใหม่ถึง2ตัวในภายในคลิปนี้นะฮะนั่นก็คือซอมบี้ถือคบเพลิงกับซอมบี้หนังสือพิมพ์มีซอมบี้ตัวหนึ่งนั่นก็คือซอมบี้นักถือไฟในตำนานหรือซอมบี้โจรตัวของเขาก็มีความสามารถคล้ายๆกับ Torching Zombie เลยนะฮะจาก Plants vs Zombie 2
และซอมบี้ที่ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะก็คือซอมบี้ถือหนังสือพิมพ์ในตำนานนะคือถ้าหนังสือพิมพ์เขาขาดเนี่ยเขาไล่กระทืบยับเลย
แล้วก็
Grave Buster นะทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะก็กินหลุมศพนะและเมื่อเราฆ่าซอมบี้ตัวสุดท้ายสำเร็จนะครับเราก็จะได้ร้านขายของที่เพิ่งมาในร้านค้าเนี่ยก็จะมีพืชขาย skin ขายแล้วก็อัปเกรดอะไรก็เรื่องของมึงนะซึ่งของใน mod fan-made อันนี้เนี่ยโคตรแพงโอเคนะคะคลิปก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมพากย์เสร็จเนี่ยก็ ตี 1 3 นาทีแล้วนะฮะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยขอโทษที่ลงคลิปนานนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ